การได้เป็นเจ้าของบริษัทระดับโลกอย่าง Apple Tesla หรือว่า Nvidia เนี่ย ผมว่าเป็นความฝันของนักลงทุนไทยหลายคนเลยนะครับในยุคนี้ มันดูน่าตื่นเต้นมาก แต่พอจะลงมือทำจริง ๆ เออ กลับพบว่าเบื้องหลังความน่าสนใจตรงนั้น มันมีทางเลือกที่ต้องตัดสินใจ ซึ่งแต่ละทางก็มาพร้อมกับความเสี่ยงคนละรูปแบบที่ซ่อนอยู่เลย
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเรามายืนอยู่ตรงทางสองแพร่งพอดี ทางหนึ่งคือเดินตรงไปเลย ซื้อหุ้นต่างประเทศโดยตรง อีกทางก็เหมือนจะเป็นทางลัดในบ้านเรา ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า DR หรือ Depositary Receipt ซึ่งแต่ละเส้นทางเนี่ย ก็มีหลุมพรางที่แตกต่างกันไปแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะกันให้ลึกๆครับว่าไอ้ทางเลือกที่เหมือนจะดีทั้งคู่ แต่ก็มีข้อเสียทั้งคู่แบบนี้ สุดท้ายแล้วเราควรจะมองมันยังไงกันแน่ เราจะมาคลี่ดูความเสี่ยงหลักๆ ของทั้งสองทางเลย ทั้งเรื่องภาษีที่น่าปวดหัวของการลงทุนตรง แล้วก็เอ่อความเสี่ยงเชิงโครงสร้างของ DR ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เพื่อให้เข้าใจแบบถ่องแท้เลยว่าเรากำลังเลือกระหว่างอะไรกับอะไรกันแน่ เอาละครับ ถ้าพูดถึงการลงทุนต่างประเทศ วิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือการเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ต่างประเทศแล้วก็ซื้อหุ้นเลย มันดูง่ายๆ ใช่ไหมครับ แต่ปัญหาแรกที่นักลงทุนไทยเจอทันทีเลยก็คือเรื่องภาษี
เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่มากเลยค่ะ เพราะมันต่างกับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยแบบฟ้ากับเหวเลย คือถ้าเราซื้อขายหุ้นในตลาดบ้านเรากำไรที่ได้หรือที่เรียกกันว่า capital gain เนี่ย ได้รับการยกเว้นภาษีทั้งหมด แต่พอเป็นหุ้นต่างประเทศปุ๊บ
เรื่องมาเลย
เรื่องมาเลยค่ะตามกฎหมายปัจจุบันถ้าเรามีกำไรจากการขายหุ้นต่างประเทศ แล้วเราโอนเงินก้อนนั้นกลับเข้ามาในประเทศไทย เงินก้อนนั้นจะถูกเอาไปรวมเป็นรายได้ของเรา แล้วก็ต้องเอาไปคิดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตอนปลายปี ตามขั้นบันไดเลย ซึ่งเพดานสูงสุดก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ สมมุติเพื่อให้เห็นภาพนะครับ ถ้าผมลงทุนในหุ้นเทสลาแล้วได้กำไรมาสัก หนึ่ง ล้านบาท พอโอนเงินกลับไทยปุ๊บ ผมอาจจะต้องเสียภาษีถึง สามแสนห้าหมื่น บาทเลยเหรอครับ เงินหายไป หนึ่ง ใน สาม เลยนะ
ใช่ค่ะ ตัวเลขประมาณนั้นเลย และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมาก เลือกใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าไม่นำเงินกลับประเทศ คือปล่อยกำไรทิ้งไว้ในบัญชีที่ต่างประเทศไปเลย เพื่อเลี่ยงภาระภาษีก้อนโตตรงนี้ล่ะค่ะ
ซึ่งฟังดูก็เป็นทางออกที่ฉลาดนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว การทำแบบนั้นมันสร้างปัญหาอื่นตามมาหรือเปล่าครับ
เจนที่สุดคือการขาดสภาพคล่อง ลองนึกภาพตามนะคะว่าเราทำกำไรจากหุ้น NVIDIA ได้เป็นล้านบาทดีใจมาก แต่พอถึงเวลาอยากจะเอาเงินก้อนนั้นมาดาวน์บ้านสักหลังในกรุงเทพ กลายเป็นว่าเงินก้อนนั้นเอามาใช้ไม่ได้ทันที เพราะถ้าโอนกลับมาปุ๊บโดนภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันที
อ๋อ มันเหมือนมีเงินแต่ใช้ไม่ได้จริง
สอง คือมันทำให้การบริหารพอร์ตยากขึ้นมาก การจะปรับสมดุลพอร์ตหรือ rebalance ที่ควรจะทำเป็นประจำก็ทำได้ลำบาก เพราะติดเงื่อนไขเรื่องภาษี และสุดท้ายมันเหมือนเราติดกับดักค่ะ ยิ่งกำไรสะสมในต่างประเทศเยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งไม่กล้าเอากลับเข้ามา เพราะภาษีมันจะยิ่งสูงเป็นเงาตามตัว
โอเค นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ผมได้ยินมาว่ามันมีความเสี่ยงในอนาคตที่น่ากังวลกว่านั้นอีก เหมือนเคยมีแนวคิดจากฝั่งสรรพากรที่อาจจะเปลี่ยนเกมทั้งหมดไปเลย
ถูกต้องค่ะ ประเด็นนี้น่ากังวลกว่ามาก เพราะมันคือความไม่แน่นอน ในอดีตเคยมีแนวคิดจากเจ้าหน้าที่สรรพากรบางท่านเสนอว่า ควรจะเก็บภาษีกำไรจากการขายหุ้นต่างประเทศทันที ณ สิ้นปีภาษี ไม่ว่านักลงทุนจะนำเงินกำไรนั้นกลับเข้าประเทศหรือไม่ก็ตาม
เดี๋ยวนะครับ
พูดง่ายๆคือแค่มีกำไรในพอร์ตต่างประเทศก็ต้องเสียภาษีแล้ว
โห ถ้ากฎนั้นออกมาจริง ๆ นี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ หมายความว่าต่อให้เรายังไม่ขายหุ้น แต่ราคาหุ้นขึ้นจนมีกำไรในกระดาษ ก็อาจจะต้องหาเงินสดมาจ่ายภาษีก่อนเลย แบบนี้การลงทุนระยะยาวในต่างประเทศ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสิครับ
กระทบหนักแน่นอนค่ะ โชคดีที่แนวคิดนั้นยังไม่ถูกนำมาบังคับใช้จริง แต่การที่มันเคยถูกหยิบยกขึ้นมาพูด ก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของกฎหมายภาษีในอนาคตได้เป็นอย่างดี นี่คือความเสี่ยงเชิงนโยบายที่ประเมินได้ยากมาก และเป็นสิ่งที่นักลงทุนที่เลือกทางตรงต้องแบกรับไว้ค่ะ
พอเจอปัญหาภาษีที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็ไม่แน่นอนแบบนี้เข้าไป นักลงทุนหลายคนก็เลยเริ่มมองหาทางอื่นกัน แล้วเหมือนตลาดก็ตอบรับด้วยการส่งเครื่องมือตัวหนึ่งที่ฮิตมากตอนนี้เข้ามา นั่นก็คือ DR ใช่ไหมครับ มันมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไงบ้างครับ
DR หรือ Depositary Receipt เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้แบบพอดิบพอดีเลยค่ะ จุดขายหลักที่ทำให้มันได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ก็เพราะว่ากำไรจากการขาย DR ในตลาดหุ้นไทย ได้รับการยกเว้นภาษี Capital Gain เหมือนกับหุ้นไทยทุกประการ
อ๋อ
ปัญหาเรื่องภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่จะหมดไปทันทีเลยค่ะ แถมภาครัฐเองก็มีนโยบายสนับสนุนผลิตภัณฑ์นี้เป็นพิเศษด้วย
เรื่องภาษีเคลียร์เลยครับ แต่ที่ผมได้ยินคนพูดถึงกันบ่อยๆ คือความง่ายของมัน คือไม่ต้องไปเปิดบัญชีเมืองนอกให้วุ่นวาย อันนี้คือจุดขายหลักของเขาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือข้อดีข้อที่ สอง คือความสะดวกสบาย เราใช้บัญชีซื้อขายหุ้นที่เรามีอยู่แล้ว ซื้อขายได้ด้วยเงินบาทเหมือนเทรดหุ้นไทยตัวหนึ่งเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องการโอนเงินข้ามประเทศ หรืออัตราแลกเปลี่ยนณเวลาที่ทำธุรกรรมเลย มันลดความยุ่งยากไปได้เยอะมากค่ะ
แล้วเรื่องความหลากหลายล่ะครับ มีหุ้นให้เลือกเยอะแค่ไหน ผมเห็นชื่อย่อแปลกๆในตลาดหุ้นไทยเต็มไปหมดเลย อย่างล่าสุดเห็น Apple ก็มีทั้ง เอ เอ พี แอล ศูนย์หนึ่ง เอ เอ พี แอล แปดสิบ สองตัวนี้มันต่างกันยังไง ทำไมต้องมีหลายตัวครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ปัจจุบันความหลากหลายถือเป็นอีกจุดแข็งของ DR เลย เรามีตั้งแต่หุ้นเทคระดับโลกอย่าง Apple Adobe ที่เป็น เอ ดี บี อี ศูนย์สาม Alibaba ก็ บี บี เอ แปดสิบ ไปจนถึง DR ที่อ้างอิงกองทุน อี ที เอฟ อย่างดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ที่เป็น เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง หรือแม้แต่ดัชนีหุ้นเวียดนาม อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามร้อยหนึ่ง ก็มี
โอ้โห มีเยอะมาก
ใช่ค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมหุ้นตัวเดียวถึงมี DR หลายตัว เช่น เอ เอ พี แอล ศูนย์หนึ่ง กับ เอ เอ พี แอล แปดสิบ คำตอบง่ายๆก็คือ มาจากผู้ออกคนละเจ้ากันค่ะ
อ๋อ คนละบริษัทกัน
เหมือนเป็นคนละแบรนด์ที่นำเสนอสินค้าตัวเดียวกัน อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเรื่องอัตราส่วนอ้างอิง หรือค่าธรรมเนียมต่างๆ เล็กน้อย แต่นักลงทุนสามารถเลือกลงทุนในตัวไหนก็ได้ที่ตัวเองสะดวกค่ะ
ฟังดูแล้ว DR เหมือนจะเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ แก้ปัญหาภาษีได้ สะดวกสบาย มีให้เลือกเยอะ มันมันดูดีเกินไปจนน่าสงสัย ซึ่งปกติแล้วอะไรที่ดีเกินจริงมักจะมีกับดักซ่อนอยู่ และแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ก็ชี้ไปที่ประเด็นเดียวกันหมดเลยคือ DR ไม่ใช่หุ้นจริง
นี่คือจุดที่นักลงทุนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันค่ะ หลายคนคิดว่าตัวเองซื้อหุ้น Apple ผ่านตลาดไทย แต่ถ้าเราไปดูไส้ในจริง ๆ สิ่งที่เราถือกรรมสิทธิ์อยู่ไม่ใช่หุ้นเลยค่ะ แต่มันคือสัญญาที่เราทำไว้กับบริษัทหลักทรัพย์ หรือสถาบันการเงินที่เป็นผู้ออก DR ต่างหาก
อือหือ
ส่วนหุ้น Apple ตัวจริงถูกถือครองและเก็บรักษาไว้โดยผู้ออก DR ในต่างประเทศค่ะ
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ย เราไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น Apple โดยตรง แต่เราเป็นเจ้าของสัญญาที่บอกว่าเรามีสิทธิ์ในผลประโยชน์ของหุ้น Apple อีกทีหนึ่งอย่างนั้นหรือครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ สถานะของเราจึงไม่ใช่เจ้าของหุ้น แต่เป็นผู้ถือตราสารที่อ้างอิงหุ้นตัวนั้น มันมีความแตกต่างกันในทางกฎหมายที่สำคัญมาก ซึ่งจะปรากฏชัดขึ้นมาเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ว่าก็คือกรณีที่ผู้ออก DR หรือบริษัทหลักทรัพย์ที่ออกสัญญานี้ให้เราเกิดปัญหาทางการเงินหรือล้มละลายขึ้นมา ใช่ไหมครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับเงินลงทุนของเรา
นี่คือความเสี่ยงที่เรียกว่าความเสี่ยงของผู้ออกหรือ issuer risk ค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือ ผู้ออก DR ล้มละลาย สถานะของผู้ถือ DR จะเปลี่ยนไปทันที จากผู้มีสิทธิ์ในผลประโยชน์ของหุ้น จะกลายเป็นเจ้าหนี้คนหนึ่งของบริษัทที่ล้มละลายไป
โอ้โห
และที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่มีสิทธิ์เดินไปบอกผู้ชำระบัญชีว่า ขอหุ้น Apple ของฉันคืนนะคะ เพราะหุ้นเหล่านั้นจะถูกนับเป็นสินทรัพย์ของบริษัทผู้ออก และต้องถูกนำไปเฉลี่ยคืนให้กับเจ้าหนี้ทั้งหมดตามกระบวนการล้มละลาย
ซึ่งในทางปฏิบัติโอกาสที่เจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกันแบบเรา จะได้รับเงินคืนเต็มจำนวนจากบริษัทที่ล้มละลาย มันมันแทบจะเป็นศูนย์เลยใช่ไหมครับ
น้อยมากค่ะ ส่วนใหญ่มักจะได้รับคืนเพียงเศษเสี้ยวหรือไม่ได้รับเลย นั่นหมายความว่าการลงทุนใน DR มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นที่มองไม่เห็น นอกเหนือจากความเสี่ยงของตัวหุ้นที่เราตั้งใจจะลงทุนตั้งแต่แรก
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ โอกาสที่สถาบันการเงินใหญ่ ๆ ในไทยที่เป็นคนออก DR จะล้มละลายนี่ มันมีจริงเหรอครับ เขาต้องอยู่ใต้การกำกับของกลตไม่ใช่หรอ มันดูเป็นความเสี่ยงที่ไกลตัวมากๆเลยนะ
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากค่ะ และถูกต้องที่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก หรือ low probability event สถาบันการเงินเหล่านี้มีความมั่นคงสูง และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวด แต่ในโลกการเงินเราต้องแยกแยะระหว่างโอกาสเกิดกับความรุนแรงของผลกระทบค่ะ
อ่า
ความเสี่ยงนี้เป็นประเภทที่เรียกว่า low probability high impact คือโอกาสเกิดต่ำ แต่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ความเสียหายจะรุนแรงมาก อาจจะถึงขั้นสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมด มันไม่ใช่ความเสี่ยงที่ราคาหุ้นจะผันผวนขึ้นลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มันคือความเสี่ยงที่เงินลงทุนอาจจะกลายเป็นศูนย์ได้ในพริบตา
เข้าใจแล้วครับ มันคือความเสี่ยงประเภทหงส์ดำหรือ Black Swan ที่เราอาจจะไม่เคยคิดว่ามันจะเกิด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมาก งั้นเรามาสรุปกันดีกว่าว่า สุดท้ายแล้ว ทางสองแพร่งนี้ นักลงทุนกำลังเลือกระหว่างอะไรกันแน่
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่สุดนะคะ มันคือการเลือกระหว่างความเสี่ยงคนละประเภทกันเลย ทางที่ หนึ่ง ซื้อหุ้นต่างประเทศโดยตรง คุณได้เป็นเจ้าของหุ้นจริง ๆ แต่ต้องยอมรับความเสี่ยงด้านนโยบายภาษี ที่มีความไม่แน่นอนสูงและอาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตโดยที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
ทางที่ สอง ซื้อผ่าน DR ในประเทศไทย คุณแก้ปัญหาเรื่องภาษีได้หมดจดและสะดวกสบาย แต่ต้องยอมรับความเสี่ยงด้านเสถียรภาพของผู้ออกตราสาร ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ถ้าเกิดขึ้นแล้วจะเสียหายรุนแรง
เพราะฉะนั้นบทสรุปในวันนี้ไม่ใช่การบอกว่าวิธีไหนดีกว่ากัน แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าไม่มีการลงทุนใดที่ปราศจากความเสี่ยง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักลงทุนต้องทำความเข้าใจ และเลือกว่าจะยอมรับความเสี่ยงในรูปแบบไหน ระหว่างความเสี่ยงที่มาจากนโยบายของรัฐ กับความเสี่ยงที่มาจากสถาบันการเงินเอกชน
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ DR ก็ยังมีความเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆ อื่น ๆ อีกนะคะ เช่นเรื่องสภาพคล่องในการซื้อขายที่อาจจะน้อยกว่าหุ้นแม่ในต่างประเทศ ทำให้การซื้อขายไม้ใหญ่อาจจะทำได้ยากกว่า และถึงแม้เราจะเทรดเป็นเงินบาท แต่ราคาของ DR ก็ยังคงเคลื่อนไหวตามอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ดี ดังนั้นความเสี่ยงเรื่องค่าเงินก็ยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหนค่ะ
ขอบคุณมากครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ หัวใจสำคัญของการตัดสินใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศสำหรับนักลงทุนไทยคือ ทางเลือกที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการยอมรับความเสี่ยงด้านภาษีที่ไม่แน่นอนในอนาคต ของการลงทุนโดยตรง กับการยอมรับความเสี่ยงด้านเสถียรภาพของสถาบันการเงินผู้ออก DR ในการลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทย
ถูกต้องเลยค่ะ และเพื่อให้นักลงทุนได้นำไปขบคิดต่อยอด ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ค่ะว่า ระหว่างความเสี่ยงที่กฎหมายภาษีของประเทศจะเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้จากการตัดสินใจของภาครัฐในอนาคต กับความเสี่ยงที่สถาบันการเงินขนาดใหญ่ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลอย่างเข้มงวด จะล้มละลาย คิดว่าเหตุการณ์ไหนมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่ากันในอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า การตัดสินใจนี้อาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขทางการเงินเพียงอย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ แต่มันอาจสะท้อนถึงมุมมองความเชื่อมั่นที่เรามีต่อเสถียรภาพของภาครัฐ เทียบกับความเชื่อมั่นที่เรามีต่อภาคเอกชน ว่าเราเชื่อใจใครมากกว่ากันค่ะ